สวัสดีครับ card reader ถึงมือผมแล้ว ซึ่งคลิปนี้เป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากตรงนี้กับเรื่องของ Micro SD Card ซึ่งหลังจากที่ผมซื้อมาแล้วมันไม่ได้ตามสเปค 190/90 ก็เลยเกิดข้อสงสัยต่างๆ จนมีจระเข้มาให้เลี้ยงหลายตัวมากๆ หากต้องการทราบข้อมูลแบบเต็มๆ รายละเอียดเต็มๆ ความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งได้รับไม่นานเกี่ยวกับเรื่องของ Micro SD Card มีลิงก์อยู่ใน Description ซึ่งคร่าวๆก็คือเมื่อผมได้ความเร็วไม่เต็มก็ตังหงุดตังหงิดอยากรู้ แล้ว search หาข้อมูลก็เท่ากับว่าการ์ดรีดเดอร์โบราณที่ผมมีอยู่ มันโบราณไปโอนถ่ายข้อมูลได้สูงสุดแค่ 90 เมกะไบต์ per sec เท่ากับว่าการ์ดรีดเดอร์ตัวนี้ ผมโอนถ่ายข้อมูลการ์ด 2 ตัวนี้มีความเร็วที่ไม่แตกต่างกัน ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะซื้อมาให้มันแพงเพื่อ และหลังจากหาข้อมูลก็พบว่าการ์ดรีดเดอร์ตัวนี้ในราคา 300 กว่าบาทนะครับ มีลิงก์อยู่ใน description ลงเอยที่นี่ได้รับของมา เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะโอนถ่ายข้อมูลได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ ถ้าหากดูจากสเปคหน้าเว็บของมันนะครับ ไม่มีการบอกว่าความเร็วสูงสุดอะไรเท่าไหร่ยังไง บอกแค่ว่ารองรับ SD ในเทคโนโลยี SDSC SDXC Micro SD Micro SD SC Micro SD XC and SD Micro SD USSI and USS2 นะครับ USSI กับ USS2 ก็คือ 1 กับ 2 ตรงนี้ ถ้าเกิด 2 ความเร็วสูงสุด 312 เมกะไบต์ per sec แต่ถ้าเกิด 170 เมกะไบต์ per sec ดังนั้นเท่ากับว่าการ์ดรีดเดอร์ตัวนี้ที่อยู่ในมือผม ผมจะสามารถเอาข้อมูลออกจากที่นี่ได้ราวเต็มที่ 170 เมกะไบต์ per sec เดี๋ยวมาดูกันว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นี่ขนาดก็ถือว่าพอสมควรเลยถ้าเปรียบเทียบกับ Transcend เดิมที่ผมมีอยู่ แต่น้ำหนักเบาหลงเหลง ยังพอที่จะใส่กระเป๋าเสื้อได้นะครับ ซึ่งราคาของการ์ดรีดเดอร์ตัวนี้ 349 บาทจัดมาจากร้านนี้แหละ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับ โดยขอลองให้ดูกับ Transcend โบราณก่อนนิดหนึ่งสำหรับตัว SanDisk Extreme ของผม แล้วก็เสียบเอาข้อมูลออกนะครับ นี่โฟลเดอร์ dSIM ดีดขึ้นมา Property 33.8 กิกะไบต์ Copy แล้วเอาไปวางที่ไหนสักที่ที่นี่มีนี่ Transcend USB เอามาวางโฟลเดอร์ที่มันโล่งๆ Music Pass เห็นไหมว่าวิ่งอยู่ประมาณ 90 92 89 บางจังหวะที่โชคดีจริงๆ อาจจะได้เห็น 95 96 อะไรแบบนี้ มันประเมินเอาไว้ 6 นาที ที่นี่โชว์เนี่ยที่บอกไว้สูงสุด 96 95 เมกะไบต์ per sec โอเค เสียเวลาพอ คราวนี้ถ้าหากว่านะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้ตัว Lexar จะเป็นยังไง ซึ่งตัว Lexar พอใส่เข้าไปมันก็จะมีสปริงให้มันแบบกิ๊กกิ๊ก โอเค เสียบ จูบู จากนั้นเด้งขึ้นมา โฟลเดอร์เดิมตัวเดิม Copy แล้วก็ที่นี่นี่ generic mass paste จึ๊บ วูฮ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 ูวิ่งได้ 170 yes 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 นี่ที่นี่ 175 173 อย่างน้อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ความเร็ว 190 แต่ก็ดีกว่าที่จะต้องมานั่งรอระยะเวลากว่า 6 นาที ตอนนี้ผมประหยัดเวลาลงไปเหลือแค่ประมาณ 3 นาทีกว่าๆ กับความเร็ว 165 เมกะไบต์ per sec real world หรือถ้าเกิดดูจากตัว controller ในทางทฤษฎีตอนนี้ก็วิ่งอยู่ 170 175 เต็มที่กับชีวิต ใครที่มองหา card reader ไวๆ ดึงข้อมูลออกเวลาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเลยกับค่าตัว 300 กว่าบาทเท่านั้นเอง ขนาดไม่ใหญ่โตใช้ได้ 2 อย่างนะครับ ทั้ง SD card มาตรฐานและ Micro SD แล้วก็ลองมาดูที่นี่ต่ออีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองฝั่ง write สักนิดว่ามันเขียนได้เต็มเต็ม 90 หรือเปล่าสำหรับเจ้า SanDisk Extreme Cancel แค่นี้แหละ แค่นี้ก็happy แล้ว นี่ ลองเอาไฟล์ใหญ่ๆ Property โอเค 1.47 กิก Copy จากที่นี่ และสังเกตที่นี่ write ก็จะต้องได้ 90 up ผมเอามาเขียนลง micro SD paste 96 97 ว้าว เต็มที่กับชีวิต แสดงว่า SanDisk ไม่โกหกในส่วนของ Sequential Read ที่มันทำได้ up to 90 เมกะไบต์ per sec จริงๆ ก็ได้เลยแบบนี้รู้สึกคุ้มขึ้นมาหน่อย รู้สึกชื่นใจขึ้นมาหน่อยที่นะครับ ความเร็วของ SanDisk Extreme ตัวนี้ก็สามารถทำได้ตามที่เคลมเอาไว้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณต้องการเอาข้อมูลออกให้เร็วยิ่งกว่าที่ผมทำตรงนี้ ก็ต้องมองหา card reader ที่มีราคาสูงกว่านี้ มีเทคโนโลยีของ SanDisk ในส่วนของ Quick Flow ที่จะทำให้ได้ความเร็วแบบเต็มๆ up to 190 หรือโดยเฉพาะคนที่ซื้อตัว Extreme ที่ read เคลมเอาไว้ 200 เมกะไบต์ per sec อะไรแบบนี้คุณก็ต้องใช้ card reader ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะ และสุดท้ายตรงนี้นะครับ จริงๆนะว่าจะตัดแล้วเรื่องของพอร์ต USB นิดหนึ่งเรื่องของหัวต่อ USB ที่หลายท่านมองกันว่าแบบเนี่ยเป็นแค่ USB 3.0 เป็นแค่ USB 3.1 มีเพื่อนเราบอกว่าเนี่ยให้ซื้อการ์ดรีดเดอร์ที่เคลมว่าเป็น USB 3.2 มันจะได้เร็วๆ จริงๆแล้วมองแค่นี้ไม่ได้ ทราบไหมว่าเพียงแค่ USB 3.0 มันก็เกินพอสำหรับ SD card ทั่วๆไปแบบนี้ที่ไม่ใช่ตัวแพงๆ ที่แบบความเร็วเป็นพัน เพราะ USB 3.0 ความเร็วสูงสุด 5 Gigabit per sec 5 Gigabit per sec สามารถโอนถ่ายในรูปของ Megabyte per sec ได้ up to 625 Megabyte per sec ซึ่งตัวการ์ดของผม 190 ของบางคนที่แบบตัวเทพๆ 300 กว่า 400 กว่า ขอแค่เป็น USB 3 ก็เพียงพอแล้ว สิ่งที่สำคัญจริงๆ ก็คือตัว controller ที่อยู่ภายใน ที่มันจะรองรับเทคโนโลยี UHS 1 UHS 2 หรือว่า 2 หรือเปล่า ถึงจะทำให้ได้ความเร็วแบบเต็ม speed ของตัว Micro SD หรือ SD card โอเคนะครับ ดังนั้นเท่ากับว่าวันนี้ไม่มีจระเข้มาให้เลี้ยงเพิ่มเติม ก็คิดว่าน่าจะเห็นแล้วนะครับ การ์ดรีดเดอร์ตัวนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำงานวิดีโอทำงานถ่ายรูปถ่ายภาพแล้ว footage ขนาดใหญ่จำนวนมาก ก็น่าจะเจออาการที่แบบหงุดหงิดตอนที่เอาข้อมูลลงคอมแล้วรอนานก็คิดว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงมากเอามาแบ่งปันกันตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมสละเวลารับชม ฝากติดตามผลงาน อย่าลืม Subscribe YouTube Follow Facebook Follow Twitch TV คลิปนี้มีอะไรแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.